คอนโดที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ คอนโด IDEO Q Sukhumvit สามสิบหก ค่ะ อยู่ใกล้ บี ที เอส ทองหล่อ ห้องที่พามาดูวันนี้นะคะ เป็น type หนึ่งห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด สี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร ห้องตกแต่งมาในสไตล์หรูหราเลยค่ะ และห้องนี้นะคะอยู่ชั้นสูงทำให้ได้วิวเมืองสวยๆแบบนี้เลย ให้มาพร้อมกับระเบียงค่ะไว้เปิดสัมผัสอากาศในทุกๆวัน ถัดเข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ ซึ่งอยู่ในตัวห้องนอนเลยค่ะ ให้มากว้างมากๆ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาอย่างชัดเจนค่ะ ให้มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ ในส่วนของห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียง king size ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ห้องกว้างมากๆ ถัดเข้ามานะคะทางด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ค่ะ ให้มาอย่างจุใจเลย และยังมีโต๊ะเครื่องแป้งมาให้อีกด้วย พร้อมให้เช่าเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อ Yoknew เข้ามาได้เลยนะคะ